มาต่อกันที่หนึ่งหนุ่มคนนี้นะครับก็สำหรับสมาชิกวง
ครับ
ก็อตเซเว่น ตอนนี้ก็เริ่มจะแยกย้าย
อืม ครับ
ไปแต่ละแต่ละทางที่คนแต่แต่ละคนเนี่ยมีความฝันเอาไว้นะฮะ
อืม ครับ
ซึ่งหนุ่มมาร์คตัวเนี่ยก็เดินทางกลับที่สหรัฐเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยมีการปล่อยคลิปมาใน
ๆครับ
YouTube พี่ปอเป็นคลิปที่เขาบอกว่าเก็บของแพ็คของเดินทางกลับที่สหรัฐคนดูเยอะมากเลยนะฮะดูกันครับ
อืม อา อ๋อ ครับ ๆ
นี่นะครับแจ้งกันไปก่อนหน้านี้เกี่ยวกับมาร์คนะครับหรือว่ามาร์คต้วนแรปเปอร์ชาวอเมริกันสัญชาติไต้หวันแห่งวง ก็อตเซเว่น ครับที่ทำยอดผู้ติดตามทาง YouTube ทะลุล้าน Account ทั้งที่ในช่องเนี่ยยังไม่มีคลิปใดๆเลยนะครับจนล่าสุดเมื่อวันเสาร์ที่
อืม
หก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับหนุ่มมาร์คก็ได้มีการปล่อยคลิปที่สองของช่องให้แฟนๆได้ติดตามกันแล้ว
ครับ
โดยตั้งชื่อคลิปว่า A New Beginning หรือว่าการเริ่มต้นใหม่นั่นเองซึ่งก็เป็นคลิปภาพระหว่างที่เขาเก็บข้าวของนะฮะเตรียมลัดฟ้าจากเกาหลีใต้กลับสหรัฐอเมริกา โดยที่มีเพื่อนร่วมวงเนี่ยมากล่าวอำลางานนี้ครับเหล่าอากาเซ่แฟนคลับหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าไม่อาจกลั้นน้ำตาไว้ได้จริงๆแม้รู้ว่านี่เป็นเพียงการอำลาเพียงชั่วคราวนะครับเพราะถึงอย่างไรในอนาคตเนี่ย
อืม
ก็อตเซเว่น ก็จะกลับมารวมตัวกันปล่อยเพลง ปล่อยผลงานด้วยกันอีกตามที่พวกเขาได้สัญญาเอาไว้แน่นอนครับ
โดยสำหรับมาร์คเองนะครับ เจ้าตัวให้คำมั่นสัญญานะฮะ หลังจากที่ต่อให้ตัวเองเนี่ยบินลัดฟ้ากลับไปประเทศบ้านเกิดนะครับ แต่เขาก็ยังคงเป็นหนึ่งใน member ของ ก็อตเซเว่น ไม่เปลี่ยน เช่นเดียวกับ เจ บี leader ของวงเองนะครับ ก็มีการไลฟ์สดผ่านทาง ไอ จี ยืนยันนะฮะ ก็อตเซเว่น ไม่แตกวงอย่างที่หลายคนพูด และพวกเขาก็เฝ้ารอให้ถึงเวลาที่จะกลับมาสร้างสรรค์ผลงานด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทั้งนี้นะครับ มาร์ค ตวนนะฮะ เตรียมปล่อยซิงเกิลเดี่ยวเพลงแรกนะครับ อย่าง One in a Million นะฮะ ในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ รวมทั้งยังให้คำมั่นสัญญากับแฟนๆ นะครับ ว่าตัวเองจะคอยอัปเดตชีวิตผ่านทางช่องทางโซเชียลเดิม รวมถึงคลิป YouTube อีกด้วย
ซึ่งเมื่อเช้าผมก็ได้มีการเปิดดูคลิปนี้นะฮะเป็นคลิปประมาณเจ็ดนาทีก็จะเป็น้
อืม โอ
เอ่อเวลาที่เขาเนี่ยอยู่ที่ห้องเก็บเสื้อผ้าแล้วก็มีการกอดลาที่ผมเห็นในคลิปนะฮะจะมีแจ็คสันหวัง
อา เออ อา
ที่ไปบอกลาด้วยแล้วก็มีการวิดี้
โอ
โอคอลหาน้องแบมแบม
โอ
นะครับผ้มก็มีการเอ่อกล่าวอำลากล่าวกล่าวแบบว่า say goodbye กันอะ
โอ้ คุณนี่แฟนพันธุ์แท้ ก็อตเซเว่น นะเนี่ย
อ่าผมไปเป็นกระแสผมต้องเช็คหมดเลยพี่ปอต้องทำการบ้านก่อนที่จะมา
โอ้เช็กทุก ทุกเว็บเลยใช่ไหม
<laughs> ก็ไม่ขนาดนั้นนะไม่ขนาดนั้น
ใช่เปล่า อ๋อ แต่ว่า เออ ก็ดูอย่างดีครับ ดี